สวัสดีพี่น้องช่องอาแมะสระกราวทุกทุกท่านนะคะ Hello everyone, welcome to my channel อาแมะสระกราว วันนี้จะขอพาทุกท่านมาชม ขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาพรุ่งนี้นะคะ จะมีการแห่เทียนในเมืองสุรินทร์นะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ชมภาพไปก่อนนะคะ
อุตมังวรังปุณยังปาหุนยังสังกเตเชนะโสทินานัสสันตุปัสวา
เชิญน้องหมาขากระเพกอีก
สังฆสมังนาทิตัสมาโสทีภวันตุเต
วัดใหม่สี วัดใหม่สีอะไรเนาะไม่อ่านไม่ถูก
ชนิตุคา พยายสัมปทังสัพเทวตาสัมภพุท
บรรยากาศหน้าเทศบาลนะคะ
เวนัสทธาโสทีภ
ตอนนี้ ดูฝีมือการแกะสลักสิคะ สวยมาก วัดใหม่อะไรนะ <laughs> ไม่อ่านไม่ชัด วัดใหม่สี สีอะไรเนาะ สีมากทอง คนสุรินทร์ไม่รู้จักวัดใหม่ โอ้ทำไมสวยแท้ ใช้เวลาแกะประมาณแกะสลักประมาณสามเดือนนะคะ พี่น้องช่องอเมะ โอ้ยทำไมเก่งอย่างนี้เราสวยแท้ นี่ใคร เจ้าหน้าที่กำลังพรุ่งนี้แห่ตอนบ่ายนะคะ ในตัวเมืองสุรินทร์นะ แต่จะตัดคลิปทันไหมเนี่ย วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ก็เป็นรูปพญานาคแล้ว ทางนู้นเป็นรูปช้าง เดี๋ยวก่อนเด้อ เนี่ยใช้เวลาสามเดือนนะคะสามเดือน สวยจังเลย เข้าพรรษาแล้ว สวยจริงๆอ่ะ สัญลักษณ์เมืองสุรินทร์ต้องมีช้างน้อยเงี้ยมา แปรนนี่แน่ น่ารักไหมอ่ะ
ครบทุกท่านได้น้อมจิตตั้งใจกล่าวคำถวายเทียนพรรษาโดยพร้อมเพรียงกันครับเรียนเชิญทุกท่านตั้งอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตปฏิชานาตุ มะยังพันเต มะยังพันเต เอตัง อิมัสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนอะยังเตนาสัง พุทธัสสะ ทีฆรตัง
พรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ
หิตายะ
ขบวนแห่เทียนพรรษาในเมืองนะคะ
สุขายะ
ตอนบ่ายๆนะ
สังวัตตุ
ใครมาร่วมงาน
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ชมกันได้นะคะ
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แวะถ่ายแต่ข้างหน้าแล้วก็เลยมาถ่ายข้างหลังมั่งนะคะ
เพื่อเป็นพุทธบูชา
สดชื่นนะสีสันสดใสนะคะ
ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายธูปเทียน
วัดสารลอย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในงานดังต่อไปนี้ ได้เกียรติเข้าถวายจันทเลขา รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ประธานในพิธี นายธนกร วรรณกิจสุริพัฒน์ ชุนกะธารน เลขานุการนายกเทศมนตรีเลขานุการนายก เทศมนตรีเมืองสุรินทร์ นายนนทวัฒน์ นายสมพงษ์จำปาเขต รองปลัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ผู้ประธานชุมชนสีเทพเรียนเชิญท่าน
ขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พรุ่งนี้ใครสะดวกก็มารับชมในเมืองสุรินทร์นะคะ เราชาวพี่น้องสุรินทร์ท่านใดว่างอยากชมพิธีขบวนแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ ในเมืองตอนบ่ายๆนะคะ เริ่มงานตอนบ่ายๆนะคะ Thank you for watching. Please like, share, subscribe. See you next clip video. Bye bye. สวัสดีค่ะ.